ขาวราสํานักนี่หายไปหลายครั้งเพราะมันไม่มีวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ตามข่าวสาววังเมื่อวันพฤหัสผมคุยกับท่านไปแล้วเรื่องของกิจกรรมของสาววังคนหนึ่งซึ่งต้องจับตามองจริงๆ แล้วแอดมินเขาก็ตั้งชื่อซะชัดเจนดีว่าภาพนี้ราชินีนุ้ยเห็นแล้วผาวาเลยคือภาพของพลตีหญิงท่านผู้หญิงอ่อนอานงซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นจริงๆครับอาจารย์สมศักดิ์เขาก็ตามเรื่องนี้แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ท่านว่าคือมันมีมันมี การสูติบัตรออกมาว่าวันที่19เนี่ยพลตีหญิงท่านผู้หญิงอ่อนอนงเนี่ยจะไปทำเป็นตัวแทนพระองค์ไปเททองหล่อพระเกศของพระพุทธรูกแล้วชื่อพระพุทธรูปนั้นก็เป็นนามสกุลของท่านผู้หญิงอ่อนอนงที่เรียกว่าเออ พระพุทธปิยนาฏวชิระพัดไอ้นี่เป็นประเด็นสำคัญแล้วบอกว่าจะเททองกันวันที่สิบเกวันนี้วันที่สิบเก้าเขาเททองแล้วจริงๆจริง,รงตามสุติบัตินี้แต่ที่มันพิเศษไปกว่านั้นก็คือการจัดพิธีนี่ใหญ่โตมากแล้วที่สำคัญก็คือ ท่านผู้หญิงอ่อนอนงเนี่ยไปเททองจริงแต่ทางวัดนี่จัดรูปโปสเตอร์ใหญ่คู่กับในหลวงเลยโอ้ธรรมดาเนี่ยในหลวงมอบหมายให้อ,อ่เป็นตัวแทนพระองค์ไปนี่มันไม่จำเป็นต้องมีรูปใหญ่ขนาดนี้แล้วรูปใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาเป็นรูปใหญ่ที่ ประกบคู่เลยครับเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นต้นไม่ใช่ธรรมดานะเอาละที่สำคัญก็คือข่าววันที่เกวันที่19วันนี้ที่ว่าเนี่ยเป็นข่าวทางการเปิดเผยเลยลงในมติชนครับนี่มติชนออนไลน์แต่ว่ามติชน รายวันวางแผงนะครับยังลงไม่ทันเพราะเพิ่งเพิ่งทางานวันนี้เพิ่งเพิ่งวางเททองหล่อวันนี้นะครับมติชนออนไลน์บอกว่าในหลวงโปรดเกล้าท่านผู้หญิงอนัน์งผู้แทนพระองค์วางศิลาเลิกวิหารปฐมวนารามนะฮะตามที่ว่าเนี่ยปฐมวนารามที่เมืองปฐ อำเภอเมืองปทุมจังหวัดปทุมธานีนะครับเอาล่ะดูภาพรวมนี่สิครับที่ท่านไปแล้วดูภาพที่อาจารย์สมศักิ์ตั้งข้อสังเกตคือการการประดับภาพขนาดใหญ่คู่กับในหลวงอันนี้อาจารย์สมศักิ์เขาก็มองไปเรื่องสำคัญว่าการจัดสถานที่นะฮะ ต้อนรับคนตีหญิงท่านผู้หญิงอน,อนงน์นี้จะเป็นปที่จะไปเป็นประธานในพิธีวางศิดาเลิกและเททองหล่อยอดพระเกศนั้นเป็นงานใหญ่มากนะครับผมเลยเอาภาพนี้มาขยายให้ท่านดูนี่ชัดเลยครับอย่างนี้ พอเราเห็นปับ๊บเรารู้ทันทีว่าพลตีหญิงท่านผู้หญิงอนานน์มีความสําคัญแน่นอนถ้าบอกเอ้สําคัญได้ยังไงอันนี้ราชสํานักไม่ได้ทําท่านต้องเข้าใจก่อนวัดเนี่ยเขาถือว่าเรื่องนี้เซนซิทีฟมากดังนั้นถ้าไม่ได้รับการอนุญาตจากราชสํานักเขาจะไม่กล้าติดรูปอย่างนี้การติดรูปอย่างนี้นี่วันนี้ถ้าจะพูดถึง ราชินีนุยผหวานี่นะต้องยกกําลังสองแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ใช่ธรรมดาแล,ล้วนะรับประกันได้ครับถ้าทุกอย่างยังเป็นเดินไปตามปกติไม่มีอะไรติดขัดนะไม่มีอะไรหักหานหรือเธอมีการใส่ร้ายป้ายสีนะขอให้จับตา ผูีหญิงท่านผู้หญิงออนอนองนี้ก็แล้วกันจะเป็นคนสําคัญในราชสำนักและจะเป็นคนสําคัญในกองกําลังถวายความจงรักภักดีเพราะท่านเพราะเธอเป็นมียศเป็นพลตรีด้วยเพิ่งสามสิบเอ็ดต้นๆนะสามสิบต้นๆนะน,น,นี่ครับเอานี่ดูภาพรวมนะฮะนี่เอาละนี่ครับ ดูบรรยากาศการจัดสถานที่โอ้โหใหญ่โตไม่น้อยครับเต็นอย่างนี้นี่หลายสตังค์นะครับค่าเช่านะฮะนี่แหละครับที่ผมบอกคับท่านตามหมายกำหนดการตรงเปะ๊ะวันที่19ใช่เลยถ้าจะรูรู้ความสำคัญของลานรู้ความสำคัญของคนคือพลตีหญิง อ,อนณน,น์งนก็ต้องมาดูกับอีกงานหนึ่งเมื่อต้นเมื่อต้นเดือนเมษายนเมื่อวันที่5นะครับที่วัดแคจังหวัดสุพันณบุรีท่านคนนี้เป็นพลตีหญิงเหมือนกันแต่เป็นพลตีหญิงชยุตาวชิรพัทโสภาเป็นตัวแทนพระอ,องค์ไปยกช่อฟ้า ไม่ถือว่าไม่ได้มีไม่มีลักษณะพิเศษเหมือนอย่างท่านผู้หญิงชยุทธท่านผู้หญิงอ,อนาณงอันนั้นเททองหล่อพระเสียรที่ชื่อพระเหมือนนามสกุลท่านเลยอันนี้แค่ไปทําพิธีผมเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ท่านเห็นว่าเมื่อวันที่ห้านะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายนก็เพิ่งไปมานี่ครับดูรูกงามสง่าเหมือนกัน ชยุตานี่ลงข่าวเป็นทางการเหมือนกันเออไม่ใช่รับรับล่อๆในลงข่าวเป็นทางการนี่มติชนลงนะ่นวันที่5เมษายนในหลวงโปรดเก้าคุณหญิงชยุตาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าขอส่วนมนต์ที่วัดแคสุพันณบุรีเท่านั้นเองครับจริงอยู่มีความสำคัญแต่เมื่อเปรียบเทียบในเดือนเดียวกันสองวันนะครับระหว่างวันที่ าเมษากัวันที่19ของบุคคลสองคนในวังจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีผมอยากให้ท่านดูการ์ตูนเพื่อจะนำไปไปสู่เรื่องที่นายกเนี่ยเขาก็อึดอัดใจต่อปัญหาเรื่องของตึกถล่มสอตไอสำนักง,งานตัวเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับที่แผ่นดินไหวแล้วมันถล่ม ถล่มอยู่ตึกเดียวนะทั้งกรุงเทพเลยคือมันทุจริตแน่ๆแต่ขณะนี้มันพยายามจะหาทางออกแบบนั้นแบบนี้ไอพนักางานสอสอตงก็มาแก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องนี้เป็นการทุจริตที่เลวร้ายที่สุดเพราะมันเป็นต้นทางของการเสียชีวิตของคนงานมีคนบอกว่าตึกสตงอตงนี้มันน่าจะสร้างให้เสร็จซะก่อนแล้วให้เข้าไปทำงานแล้วก็ถล่มแผ่นดินไหว จบกันหมดแมหมไอ้นั่นก็โหดไปนิดนึงแต่อาจจะสะใจว่ามึงกินกันเองแล้วก็ตายไปในตึกเลยแต่ว่าเรื่องนี้ทุกคนเห็นตรงกันหมดว่ามีการทุจริตแน่นอนหลักฐานอื่นๆมันก็มีด้วยไม่ใช่มโนเอานะแต่ขณะนี้มันพยายามจะดิ้นหนีออกอ้างว่าตึกถล่มเพราะ อ่นเขียนแบบไม่ใช่เรื่องคุณภาพพงเหล็กเรื่องนี้ผมเรียนท่านนะครับผมให้กำลังใจนาย,นายกให้กำลังใจ DSi ที่เขากำลังตรวจแล้วทุกฝ่ายที่เขาช่วยกันไม่ว่าคุณ c s i l L A นะครับเราก็ช่วยกันเปิดโปงเนี่ยแต่ว่าที่ผมไม่ได้ตามรายละเอียดเพราะผมถือว่ามันเป็นข่าวสาร ไม่ได้ขาดหายไปในประเทศไทยแต่ไอ้ที่ขาดหายคือมันจะบิดเบือนวันนี้เอารูปนี้ให้ท่านดูคุณอรุณนะครับจากมาติชนคุณอารุณวัชรสวัิ์ภาพนี้มันบอกชัดเจนว่าไอ้ตึกถล่มเนี่ยมันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นท่านเห็นไหมหางแดงๆนั่นเพราะขุดปั๊บเห็นหางมันเลยท่านเขียนบอกว่าถ้าความวิปริตพิสดาร ที่ถูกเปิดเผยเพิ่มทุกวันในการสร้างตึกสตงทำได้ในที่สุดไม่สามารถจะลากออกมาได้ทั้งตัวได้ประเทศไทยคงอยู่ยากดังคำที่นายกพูดเอาไว้คือตัวเหี้ย <c oughs> นะครับมันตัวตัวอย่างที่เรารู้เนี่ย อันนี้คืออารมณ์ที่นักการ์ตูนเขาเขาเขียนให้เห็นง่ายๆคือคนทั้งประเทศเห็นหมดแล้วแน่นอนที่สุดเรื่องนี้นายกเขาถือเป็นงานสำคัญทีเดียวคือถ้าถ้ายังจัดการไม่ได้ทั้งๆท,ท,ที่มีหลักฐานขนาดนี้เนี่ยนะไอตัวแทนสตอง,องอก็มาชี้แจงต่อกรรมธิการปิ้นไปปิ้นมานี่นะ ดูแล้วน่าลำคานนะว่างันแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องไม่ได้ตามเรื่องนี้แต่อ่านข่าวตลอดท่านนายกได้แสดงออกแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ผมเชื่อว่างานนี้ไม่ไม่ไม่เลวนะฮะนายกิ้งยันยันเองว่าจอออกหมายจับคนผิดตัวการที่ทำให้ตึกสตองอถล่มล่นต้องมีคนรับผิดชอบไม่มีไม่ได้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็จะลงเรื่องของนายกประชุมเรื่องนี้การทุจริตตึกสอตองอจนคนตายสิ่งที่ผมเห็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการทุจริตแน่นอนที่สุดแล้วก็แบบราชการครับอ้างนู่นอ้างนี่ แก้แล้วมีส่งจดหมายเตือนให้จัดการแก้ไขไอ้นี่ละทุจริตแท้ๆเหมือนกันไม่ได้ต่างจากสอตองอเลยคือการถมดินที่เป็นข่าวในประเทศไทยแต่ว่าข่าวนี้มันอาจจะไม่ดังเหมือนกับเรื่องตึกสอตองอเพราะมันมีคนตายอันนี้ยังไม่มีคนตายแต่คนกำลังเดือดร้อนอย่างหนักคือการถมดินร้อยกว่าไร่ครับที่จังหวัดระยอง นี่ครับท่านดูภาพนะท่านคงถ้าใครตามข่าวในประเทศไทยจะเห็นมันถมดินเนี่ยสูงถึงหลังคาบ้านเขาบ้านสองชั้นนี่มันบ้านบ้านสองชั้นเนี่ยไอที่ดินเนี่ยมันถมสูงสองชั้นแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างนะนี่ขนาดแค่ถมดินยังสูงกว่าบ้านหลังคาเขาสองชั้นเนี่ยแล้วถ้ามันก่อสร้างจะขนาดไหนภาพที่ผมให้ท่านดูนี้ ใครที่ไม่ได้ตามข่าวจะได้เห็นนะครับนี่เหานรลลังคานะเขาก็เขาก็ถ่ายมุมบ้านลังคาเลยดินนี่ครับอีกมุมหนึ่งนี่ถ่ายจากบนที่ดินที่ถมเทียบกับลังคานี่มันสูงกว่าลังคาด้วยซ้ําไปตามภาพข่าวที่ผมดูหลายช่องแต่ผมเอามาจากช่องสามนี่ใน กริด,ดินมีลาบประหลัดเทศบาลเมืองมะขามคู่แถลงข่าวที่ผมติดใจนี่คืออะไรรู้ไหมการถมดินร้อยกว่าไร่มากขนาดนี้มันไม่ได้ถมวันเดียวเสร็จมา่อไรต้องถมเป็นเดือนครับแล้วระหว่างที่เป็นเดือนเนี่ยเทศบาลไปอยู่ที่ไหนท่านประหลัด ปล่อยให้มันถมได้ชาวบ้านเขาก็ไปร้องแล้วมึงพวกคุณก็เฉยกันจนกระทั่งเขาออกเดี๋ยวนี้กลายไปเราต้องตีข่าวพอตีข่าวเสร็จก็เป็นข่าวใหญ่คนี้ก็หูตาผู้ใหญ่เห็นนะที่ตอนนี้ออกมาแล้วว่ากำลังดำเนินการแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันมันกินกันเป็นปกติเอาอย่างนี้ก็แล้วกันจริงๆมันผิดกฎหมายตั้งแต่ที่เห็นเอาแล้วครับไอ้วันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นว่าถมเท่าไหร่แต่ไอ้ที่มันพันเินดินสูงกว่าหลังคาบ้านนี่มันไม่ได้ทําวันเดียวได้มาหร่เราแสดงให้เห็นว่ามันมีการจ่ายสะตุ้งสะางกันแล้วเป็นการทุจริตกันแล้ว ก็ปล่อยตะละเลยจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนไหนจะฝุน่นฝนตกมาก็ไหลท่วมนี่ดีว่ายังไม่มันยังไม่พังทลายมาพังบ้านเขาเอาล่ะครับแล้วก็บอกไม่รู้ว่าเอาจะทำอะไรเออพูดได้ยังไงวะเจ้าหน้าที่เทศบาลบรลัดเทศบาลยังไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรคุณอยู่ได้ยังไงเออ แล้ววันนี้ข่าวก็ออกมาแล้วทำไมนักข่าวเขาถึงตามเรื่องได้ผมนึกบอกว่านี่แหละครับไอ้อภิสิทธิ์ชนสังคมอภิสิทธิ์ชนที่บึงรู้ไหมกูรู้ใครเนี่ยก็เพราะมันใช้สิทธิพิเศษกันอย่างนี้ผิดเหนือกฎหมายกันอย่างนี้เหยียบเหนือกฎหมายกันอย่างนี้ไม่ได้ต่างจากเรื่อง ขับรถชนแล้วก็เกิดข่าวหรือว่ากูลูกใครนั่นแหละก็ไม่ได้ต่างกันจากการทุจริตกรณีของตึกสอตองอแล้วแผ่นดินไหวมันก็มาเช็คดินแต่อันนี้ไม่ได้ผลจากแผ่นดินไหวแต่มันก็กินกันเป็นปกติอย่างนี้ผมกล่าวหาตรงๆไม่ใช่ว่าแหมผมไปรู้หลักฐานไม่ต้องแล้วนะครับมันหลักฐานเชิงประจักษ์การถมดินเนี่ยในเขตเทศบาลนะครับเพราะดินนี้เนี่ยมันอยู่ในเขตเทศบาล แล้วอยู่ๆคุณถมก็ได้รถวิ่งกันเป็นพันๆคิวอย่างเงี้ยคนไม่เห็นได้อย่างไงไอการที่คุณปล่อยได้ขนาดนี้นี่คือการทุจริตแต่ไม่มีสื่อไหนตามเรื่องนี้เลยว่าเป็นเรื่องทุจริตก็เห็นเหมือนกันรับว่าเออเขาก็มาแก้แล้วย่างนั้นนี้ออกจดหมายเตือนพึ่งมาท,ทําทีหลังครับแล้วประกบเขารู้น้องซื้อพี่ก็ชี้แจงว่าคนที่ทําถมเรื่องนี้เขาเตรียมทําโรงงานทําแบตเตอรี่ ที่ว่าส่งจีนนะเพราะเผือทจีนนะร่วมด้วยในทุนจีนนะครับอีข่าวผู้จัดการบอกแจ้งจับในทุนถมดินสูงมิดหลังคาสองชั้นที่แท้คนไทยเตรียมทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ป้อนโรงไฟฟ้าแป้อนรถไฟฟ้าจีนเห็นไหมครับมันมันไม่ใช่เดี๋ยวเดียวรู้ได้หมดไอ ทำได้เดี๋ยวเดียวเมื่อไหรมันรู้ก็ตั้งนานแล้วนี่แสดงว่าเอาหูไปนาวตาไปไร่แต่มือน,นี่กำกำมิินเข้ากระเป๋าอีกวันหนึ่งครับเมื่อวันที่18เมื่อกี้17บอกโผลแล้วในทุนถมที่ดินสูงมิดหลังคาบ้านส่งตัวแทนขอโทษประชาชนแต่ไม่บอกว่าเตรียมทำอะไรและไอ้ตัวแทนที่เจ้าของที่ดินนี่ก็ไม่มาเองนะเอาเอาตั้งตั้งตัวแทนมาแถลง แถลงข่าวกับประหลัดเออประหลัดเทศบาลแล้วเวลาแถลงก็ปัดปัด,ปดบายบายเบียงเบียงที่ผมดูข่าวนี่ไอ้ที่ผมเอาเรื่องนี้มาออกก็เพราะว่าแหมพอดีมันประจวบเหมาะกับไอ้เรื่องคนอยู่เหนือกฎหมายนี่แหละแล้วโดยเฉพาะอันนี้เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ทุจริตก็เลยคิดว่าเอา้าเอามาพูดรวมๆสักทีหนึ่งนะครับปกติผมก็ไม่ได้ลงล รายละเอียดมากขนาดนี้ผมมักจะพูดในเรื่องของหลักการและโครงสร้างเชิงระบบภาพมังซือพิมพ์ที่เขาถ่ายมานี่เห็นชัดเลยครับนี่อันนี้กว้างใหญ่ไพศาลเป็นร้อยกว่าไร่มันอยู่เหนือหมู่บ้านเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงมันไม่ใช่ถมวันเดียวเสร็จมาหร่เล่านะครับนี่นี่มันอยู่ในเขตเทศบาลเทศบาลเมืองมะขามคู่แล้วปรากฏว่ามีการ แถลงข่าวมีสสของพรรคประชาชนไปนั่งอยู่ด้วยเออไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยต้องตีข่าวให้มันให้มันมากหน่อยนะครับสสท่านนี้ก็คือสสสว่างจิตเราหะโรจนพันธ์สสระยองร่วมรับฟังการการซักถามนี่ครับสสคนเนี้ยเอาเรื่องนี้เข้า เข้ากันมาที่การเลยครับอย่าทําให้อย่าทําทมันเงียบๆอย่างนี้แล้วท่านเองเนี่ยเป็นสสที่นั่นก็น่าจะรู้นานแล้วเหมือนกันจะเอาละไม่ว่าเราให้กําลังใจเพราะท่านไม่ได้มีเจ้าไม่ได้เป็นผู้มีอํานาจโดยตรงในการตรวจสอบหรือสั่งให้เทศบานเขามีอำนาจโดยตรงแต่การที่มันการปล่อยปะ,ปล,ยปะละเลยถึงขนาดนี้ท่านสสก็ น่าจะเอะใจเหมือนกันนะแต่เอาวันนี้ยังไม่ว่ากันกับท่านสสนะก็เอาเรื่องเข้ากันมาทีการซะอย่าปล่อยไปมาดูข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ที่ผมบอกกับท่านข่าวสำคัญก็มีอยู่สามข่าวข่าวที่หนึ่งเป็นข่าวเรื่องกูลูกไขกูหลานไข่เนี่ยก็เป็นข่าวเชิงเชิงระบบอย่างที่ผมบอกกับท่านไปแล้วนะครับนี่ข่าวไทยรัฐ อันที่สองก็เป็นข่าวเรื่องนายกอิงจี้ไอเรื่องตึกสอตองอออันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทุกฉบับลงหมดครับอิงถแถลงเข้มเช่งสอตองออส่งเอกสารล่าชานี่แหละแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือข่าวการพบปะกันระหว่างนายกอดีตท่านทักษิณกับประธานอาเซียนหรือนายกมาเลเซียอันวายอิบราฮิม และก็มินออนไลน์โอ้งานนี้ใหญ่นะครับถือเป็นข่าวสำคัญทีเดียวเพียงแต่มันมีข่าวอื่นๆมาแทรกหมดข่าวนี้ก็เลยเล็กไปส่วนเรื่องข่าวปรับคลมอนั้นก็ก็อย่างที่ว่าเนี่ยถามกันจนกระทั่งคุณภูมิทําก็ไม่รู้จะตอบอยังไงแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่มันลือซะจนกระทั่งต้องตอบ นี่คือการปั่นข่าวในช่วงสงการที่ผ่านมาโดยอาศัยเหตุการ์กูลูกไครในสภานะต่อมาเดลอนิวอย่างที่ผมบอกนี่ครับเดลอนิวเลือกเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันกูลูกไครมาเป็นข่าวใหญ่ก็คงจะชั่วข่าวสองสามวันก็คงจะหายไปเพราะมันข่าวคนสนใจมากนายกเบี้ยวพาพีทมอบตัวขอโทษสังคม คือเขียนว่านายกเบี้ยนี่อย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวนายกรัฐมนตรีไปเบี้ยวนะนายกนายกเทศมนตรีชื่อเบี้ยวครับเรื่องคุณภูมิธรรมก็ถูกซักถามยังข่าวเหมือนกันครับเรื่องบับครมอสามข่าวที่ผมว่านี่เหมือนกันหมดเป็นข่าวสําคัญหน้าหนึ่งวันนี้มติชนก็เอามุมของ ปรับคลมอเป็นเรื่อง,องใหญ่ภูมิทําแจงแจ้งข่าวปรับคลมอสิ้นเมษานี้ไม่ได้แจ้งครับคุณภูมิทําบอกยันคุณอิงนายกอิงไม่เคยพูดเลยนะครับแล้วก็เรื่องตึกถลม่มเรื่องก็เรื่องทักษิณพบกับอันวาข่าวสดก็เล่นนายก เป็นเป็นเด็นใหญ่นะครับที่นายกนายกเบี้ยวเนี่ยพาพิษเนี่ยอย่างว่ามันเป็นข่าวตลาดาแล้ววันนี้นะฮะอันวาโชคู่ทักษิณเจรจาพมา่าอ้าวเหมือนกันนะครับส่วนไทยโพส์นั้นแม้จะลงข่าวนายกอิงสั่งฟันศไอตึกศรตงอธุจริตแต่ว่าโดยสไตล์แบบขวาจัดของไทยโพสต์ก็ต้องแหน,แนหน่อย ขึงขังเจ็ดวันฟันสตงหอทำนองว่าขึงขังนายกทำท่าขึงขังแต่จริงๆผมเชื่อว่าเรื่องนี้เอาจริงนะครับเรื่องคุณเอกราชช่างเหลาเจอคดีเข้าไปก็ลงแต่ผมไม่ไม่คุยกับท่านละเรื่องนี้เพราะผมพูดไปแล้วอา้าวแนวหน้าครับเขาเลือกประเด็นคือ เรื่องปรับคลมไปลายเดือนเมษายนนี้จริงๆไม่มีใครพูดเลยครับนี่เป็นการวิเคราะห์ข่าวกันอย่างเดียวจะจริงจะเท็จติดตามกันต่อไปก็แล้วกันคุณภูมิธรรมก็บอกให้โยนไปเลยให้ไปถามนายกนายกบี้ตำรวจเจ็ดวันให้ได้เรื่องอตจกสตงอโอเคครับ บงกอกโพสต์ก็เอาเรื่องการพบกันของท่านทักษิณกับอันวาอิบราฮิมนะครับเป็นข่าวใหญ่เพราะนี่เป็นข่าวสำคัญสำหรับต่างประเทศเพราะมันเป็นข่าวเรื่องพมา่าแล้วก็เรื่องเจราจากรรทำเอาละทีนี้เรามาดูข่าวราชสํานักกันหน่อย